ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับทีมล้อหมุนมอขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชมรถเกี่ยวนะครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ลงเกี่ยวนาปรังนะฮะ อ้าว ไปดูกันเลยครับ อ่าเพิ่งเปิดหัวงานรอบแรกนะครับพี่น้อง อ้าวก็ตอนนี้มา ถึงช่วงฤดูนาปังนะครับ ของภาคอีสานนะครับ วันนี้ก็ วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับสองห้าหกสี่นะครับ วันแรงงานแห่งชาตินะครับ แต่ว่าก็ยังมา เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ นั่นก็คือนาปังนะครับประจำปีสองห้าหกสี่ ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเปิดฤดูกาลนะครับพี่น้อง เปิดฤดูกาลสำหรับนาปรัง ของภาคอีสานของจังหวัดขอนแก่นอย่างเต็มตัวแล้วนะครับช่วงนี้ก็ หลายท่านหลายคนนะครับก็เริ่มที่จะ ลงเกี่ยวกันแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องบางคนก็ เท่าที่สอบถามกันดูก็ เริ่มเช็ครถกันนะครับก็พอสมควรครับช่วงนี้ ก็เร่งที่จะให้ทันข้าวนะครับ ช่วงแรกๆนี้ก็จะยังเป็นข้าวที่แบบ สุกไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับพี่น้องแต่ก็ต้องเก็บเกี่ยวแล้วครับเพราะว่าได้ จำนวนวันแล้วก็ได้เวลาตามที่ ตามที่ ถึงเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับก็ได้เก็บเกี่ยวกันไปนะครับ วันนี้ก็มีไม่กี่ไร่นะครับวันนี้ก็ออกสายๆหน่อยนะครับพอดี ช่วงเช้าๆก็เห็นทีมงานเขาพากันเช็ครถกันนะครับ
เขามาไถเขาก็มีรอบอยู่
อ่า
อุ้ยไม่เกี่ยวจังไดอะดอกเขากระด้ากูตายเขาตัวดอกว่าว่า
ศิษย์เจริญการช่างคันนี้นะครับก็ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ก็ เกี่ยวนาปีไปปีที่แล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นปรังแรกนะครับปรังแรกของรถคันนี้นะครับ
โอ้ยมันเกี่ยวว่าไดดอกไถไว้
อ่า คันนี้ขับโดย ช่างเก๋นะครับ ช่างเก๋จาก ทางภาคกลางนะครับจากไซน้อยนนทบุรีนะครับ จากบางเลนนครปฐมนะครับ รอยต่อกันนะครับบ้านช่างเก๋
เอาว่าก็มีเป็นว่างเป็นรถมันแก่อย่างเงี้ยเอาว่าก็ดีว่า
ก็ ถือว่าเป็นช่วงทดสอบ ฤดูกาลนะครับพี่น้องช่วงทดสอบฤดูกาลเพราะว่า เพิ่ง เพิ่งจะเริ่มในส่วนของ นาปรังนะครับ เพราะว่าจอดมา ก็ตั้งแต่นาปีก็เพิ่งได้เช็ครถกันก็รถใหม่ครับพี่น้อง รถใหม่เองก็เช็คไม่ได้เท่าไหร่นะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย เช็คส่วนใหญ่เขาก็ เช็คดูลูกปืนเช็คดูจระบีนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไล่อัดจระบีไล่ตึงสายพาน ก็ไม่ได้เช็คอะไรมากมายนะฮะก็รถใหม่อยู่พี่น้อง ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เล่นรถใหม่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกในการซ่อมบำรุงการเมทแนนซ์รถนะครับ ก็เนื่องด้วย
เรื่องใส่น้ำใส่เนื้อไปตัวที่
สภาพนะครับพี่น้องสภาพความใหม่ใหม่ทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นค่าเมทแนนซ์นะครับค่าบำรุงรักษาค่าบำรุงต่างๆก็จะไม่มีจำนวนมากเหมือนรถเก่านะครับ แต่ว่าถ้ารถใหม่เองถ้าท่านที่ยังส่งอยู่ก็มีงวดมีอะไรอยู่ก็ก็ยังมีภาระตรงนั้นเพิ่มเติมไปนะครับ ฮะ ไปเบาๆเดินนิ่มๆนะครับข้าวไหลที่ ไซโลก็ถือว่าโอ้โห ไหลเร็วนะพี่น้องอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูไซโลนะฮะ นี่ครับ อ่า มา มาทีล้นท่อเลยครับพี่น้องข้าวสวยนะครับข้าวก็ถือว่าสวยจัดนะฮะ ก็แถวนี้เป็นโซนน้ำคลองนะครับเป็นโซนชลประทานนะครับ โซนชลประทานเองก็น้ำท่าสมบูรณ์ดินสมบูรณ์นะครับ เป็นดิน ร่วนดำนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง อ้าวยาวไปครับ ก็ถือว่าเต็มร้อยนะพี่น้อง สำหรับศิษย์เจริญการช่างครั้งนี้ก็นาปีก็ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็ผ่านฉลุยนะครับนาปีปีที่แล้วก็ ถือว่าคล่องตัวพอสมควรนะครับ ผ่านฉลุยนะครับ ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรจุกจิกนะครับ ปากคอตู้ ผ่านครับพี่น้อง ปากคอตู้ผมถือว่าสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ จริงๆก็ นี่คือจากรถจริงๆผู้ใช้จริงๆนะครับนี่นี่ก็พูดจาก เจ้าของรถในฐานะที่ พักพวกกันก็สอบถามกันก็ถือว่าโอเคพี่น้องผ่านนะครับ สอบผ่านครับ แต่ว่า โดยชื่อเสียงแล้วก็ถือว่าอยู่ในอันดับท็อป สิบ นะครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับช่างแก่นะครับ อ่าเก็บหัวงานนะครับ เก็บหัวงานเก็บหัวงาน ก็ปีนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องก็คือในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรที่ทำไร่ทำนานะครับก็ได้ทำกันทุกแปลงนะครับสำหรับปีนี้ ส่วนบ้านผมก็ มีคลองระบบชลประทานนะครับ ก็ทุกท่านทุกคนก็ได้ทำนะฮะได้ทำหมดเลยนะฮะ อ่า ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับพี่น้องสำหรับเกษตรกรนะครับสำหรับพี่น้องชาวรถเกี่ยวที่ ได้ทำไร่ทำนา ในปีนี้นะครับสำหรับข้าวนาปรัง เพราะว่าก็มีน้ำท่าที่ พอสมบูรณ์นะครับมีความสมบูรณ์ในส่วนของ จากระบบน้ำจากเขื่อนนะครับ ในโซนขอนแก่นบ้านผมนะครับใช้น้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ตั้งอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนบ้านผมเองก็จะใช้น้ำจากเขื่อนเป็นหลักนะฮะ ในการทำนาทำเกษตรกรรมพืชไร่พืชสวนนะครับรวมถึง พื้นนาอย่างนี้นะครับก็จะใช้น้ำจากส่วนนี้เป็นหลักนะครับ ก็ปีนี้เองก็น้ำท่าสมบูรณ์ฟ้าฝนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับพี่น้องก็ เชื่อได้ว่า เกษตรกรก็คงได้ยิ้มนะครับสำหรับผู้ที่ทำนานะฮะ มีรายได้เข้ากระเป๋ากันนะครับ สำหรับพี่น้องชาวรถเกี่ยวเองก็ ถือว่าน่าจะพอได้นะครับน่าจะพอได้ เอา ไปแล้วครับยาวแล้วครับ ก็ช่วงนี้ผมก็มาแอบดู รถพักพวกแบบนี้แหละครับพี่น้อง ในส่วนตัวผมก็ คิดว่าจะไม่ออกเกี่ยวนะครับผมไม่ออกเกี่ยว ก็สบายๆพี่น้อง ไม่ต้องลำบาก ดิ้นรนหางานดิ้นรนเกี่ยวนะครับ เพราะว่าหลายท่านหลายคนก็คงจะทราบกันดีครับสำหรับพี่น้องที่มีรถเกี่ยวนะครับ บางท่านบางคนก็ออกเกี่ยวบางท่านบางคนก็ไม่ออกเกี่ยวสำหรับฤดูกาลนาปรังนะครับ สำหรับส่วนตัวผมผมคิดว่าผมจะไม่ออกนะครับปีนี้ ไม่ออกเกี่ยว ก็ไม่ออกเกี่ยวก็ไม่เป็นไรพี่น้องก็ออกมาหาเล่นกับพรรคพวกอย่างนี้ก็สบายใจดี รถตัวเองก็จอดชิวๆนะครับพี่น้อง หนี้สินท่วมหัวแต่ว่าก็ จอดชิวๆไปรอเก็บนาปีเอานะครับ รอเก็บนาปีปั้นรถดีๆแต่งรถดีๆเช็คดีๆนะครับให้มีปัญหาน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ ก็คงจะ หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับพี่น้องฟ้าฝนฤดูกาลนาปีก็ ก็ให้ดีๆก็คงจะ ตลอดรอดฝั่งทุกเรื่องนะครับพี่น้อง สำหรับนาปรังอย่างนี้ก็ออกมาเล่นกับพรรคพวกนะครับ ปีนี้คงจะมีเวลาพอสมควรนะครับสำหรับการออกมาดูรถพรรคพวกเนี่ยอย่างนี้นะครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยนะฮะ จวดจ้าดจวดจ้าด ล็อกถัดไปนู่นนะพี่น้องนะเลยเขียวๆไปนู่นนะครับก็พี่น้องเห็นเหลืองๆตรงนั้นก็เก็บเกี่ยวออกไปแล้วนะครับ เมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยแหละครับก็เก็บเกี่ยวออกไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เนี่ยครับก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันนะฮะ แต่ว่าแปลงติดๆกันอย่างนี้ก็ยังโอ้โหยังเขียวอยู่เลยพี่น้องนะ ยังยังไม่สุกเลยนะครับข้าว ก็อย่างว่าแหละครับนาปรังครับพี่น้องก็ตามสภาพแหละครับ นาปรังก็ต้องตามสภาพอย่างนี้ใครทำก่อนได้เกี่ยวก่อนละครับ ใครทำหลังก็ได้เกี่ยวหลังครับ เป็นเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับฤดูกาลนาปรัง อ่ะ หน้านี้มาก็เรียกหน้าเดียวแล้วพี่น้องถอยเสียบน่าจะเรียบร้อยครับ อ่า ถอยไหมหรือว่าจะกลับรถไปครับ อ่ากลับรถไป โอ้โหจวดจัด ก็ยอมรับเขานะครับ ยอมรับรถอู่ในส่วนของความคล่องนะฮะ ส่วนตัวเองผมยอมรับนะครับ ยอมรับกินใจเลยว่าคล่องจริงนะฮะรถอู่ครับ คล่องจริงๆ ก็สบายๆครับพี่น้องเขาชิวๆ แต่รถเราเนี่ยโอ้โห นะฮะ เราอาจจะปรุงไม่ถึงมั้งพี่น้อง <laughs> เราไม่เก่งเราไม่เก่ง เราไปเรื่อยๆครับ รถเราไม่คล่อง อ่ะ ไม่รู้จะเทข้าวหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเทข้าวนะพี่น้อง เดี๋ยวก็เดินมาก่อนนะครับ มีสองอันครับ มีสองแปลง ไม่รู้ว่าข้าวพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า อาจจะเกี่ยวอันละแปลงหรือเปล่า อ่ะ ไปดูตอนเทข้าวนะครับ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งด้านหน้าผมนี่ครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาลงแปลงนี้ต่อนะครับ เนี่ย อ่ะ เรามารอดูเทข้าวครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เอียงเอียงเอียง ดินยุบ โอ้ ดินยุบครับพี่น้อง มันยุบจากตอนลงแล้วแหละนะครับ ดินใหม่ครับพี่น้องดินใหม่ เทไหมล่ะ เกี่ยวต่อเลยก็ได้มั้ง อ่า มันทำไมลั่นแรงจังเลยอ่ะ อ่า น่าจะยาวไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เททีเดียวนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของช่องทีมล้อหมุนมอขอนแก่นเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ